น้องข้าวแต่งตัวจะไปไหนคะ
ไปสมัคร
ก็ไปถ่ายรูปสมัครเรียนค่ะจ๊ะเอ๋พี่หอม
จ๊ะเอ๋ใส่ชุดเดียวกันเลย
ใส่ชุดเดียวกันเลย
Let's go.
นั่นนะ
และดูอันนี้สิคะ
ดูอะไรคะ โอ้มียิ้มยิ้มด้วยน่ารักจังเลยค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปร้านถ่ายรูปกันค่ะ ตอนนี้น้องข้าวมาถึงร้านถ่ายรูปแล้วค่ะ <laughs> นั่งตัวตรงๆนะคะ
ไม่ใช่
<laughs> เขานั่งบนเก้าอี้ค่ะลูก <laughs> เดี๋ยวรอน้องข้าวถ่ายรูปก่อนนะ โอเค น้องข้าวมาทำอะไรคะ
มารับ
มารับพี่หอม
มาสมัคร
น้องมาสมัครเรียน น้องข้าวมารอเข้าเรียนแล้วเหรอคะ สีอะไรคะ อ๋อ ไปค่ะ เราไปรับพี่หอมกันนะ โอเค ค่ะ